จักวาลหลวงพี่เท่ง
อันเดออันเนมังกันตนตนมนวันตาผู้วันตาเรียนตอนตอนเนมังกันตนตนมนมันกันเธอ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Movie Mania อาจจะทราบดีเกี่ยวกับหลวงพี่เท่ง comeback เร็วๆนี้ เรามาพูดเรื่องจักวาลหลวงพี่เท่งกันก่อนนะครับ อื่นเรามารู้จักหลวงพี่เท่งภาคหนึ่งกันก่อนนะครับ หลวงพี่เท่งนะครับเป็นภาพยนตร์ไทยแนวตลกศาสนาฉายเมื่อปี สองห้าสี่แปด กำกับโดยโน้ตเชิญยิ้มนะครับ สร้างและจำหน่ายโดยพระนครฟิล์ม เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในภาพยนตร์ชุดหลวงพี่เท่งนำแสดงโดยเท่งเถิดเทิง โน้ตเชิญยิ้ม สลาวุธพุ่มทอง สาวิกาชยเดช สมชายศักดิกุล เอ็ดดี้ผีน่ารักสายันดอกสะเดาอ่างเถิดเทิง ประมาณนี้แหละครับ ภาพยนตร์ทำเงินไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลและจังหวัดเชียงใหม่ เป็นภาพยนตร์แนวตลกเรื่องแรกที่ทำเงินมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวแหละครับ เนื้อเรื่องของหลวงพี่เท่งภาคหนึ่งนะครับหลวงพี่เท่งเป็นอดีตนักเลงเก่านะครับ ในตอนนี้เปลี่ยนตัวเปลี่ยนใจมาบวชเป็นพระ ย้ายมาอยู่วัดแห่งหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านกำลังเสื่อมศรัทธาในพระพุทธศาสนาเลยทีเดียวล่ะครับ ด้วยการหันไปพึ่งไสยศาสตร์และของแก๊งลวงโลกที่มีขึ้นว่าท่านเพิ่มนะครับ และพะเนียงนะครับ ลูกสาวที่หลอกเป็นเจ้าพ่อ หลวงพี่เท่งตั้งใจและจะพัฒนาจิตใจชาวบ้านให้ดีขึ้นให้ได้ โดยมีมัคคทายกนะครับ ชื่อว่าท่านทรง หรือโนตเชิญยิ้มและเพี้ยน หรือคุณมานะนะครับ สองศิษย์วัดนะครับ ผมคอยช่วยในวันหนึ่ง เมื่อมีพระแนงเกิดเปลี่ยนใจอยากเลิกหลอกลวงชาวบ้าน ท่านเพิ่มจึงร่วมมือกับนายพัฒนาและตุ๋ยนะครับ หรือเฉื่อยเฉิดนักการเมืองท้องถิ่นนะครับ
เทิง
จึงลงสมัครเป็นนายกอบต.ใส่ความหลวงพี่เท่งให้ออกไปพ้นจากวัดนะครับ
หลวงพี่เท่งนับเป็นภาพยนตร์เรื่องที่สอง กำกับโดยโน้ตเชิญยิ้ม นักแสดงตลกชื่อดังหลังจากไม่ประสบความสำเร็จมาแล้วในคนปีมะภาพยนตร์เรื่องแรก ซึ่งเป็นผลงานก่อนหน้านั้น สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้สามารถทำรายได้จากการฉายถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท นับเป็นหนึ่งภาพยนตร์ไทยที่ประสบความสำเร็จทางรายได้อย่างมาก ลบคำสบประมาทที่ว่านักแสดงตลกมากำกับเองแล้วจะไม่ประสบความสำเร็จ จนต้องมีการสร้างภาคต่อคือหลวงพี่เท่งสอง รุ่นฮาร่ำรวยนะครับ หลวงพี่เท่งสอง รุ่นฮาร่ำรวยเป็นภาพยนตร์ภาคที่สอง ต่อจากหลวงพี่เท่งภาคแรกฉายเมื่อวันที่สองตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กำกับโดยคุณโน้ตเชิญยิ้มเช่นเคยแหละครับ ปัญหาจากเรื่องสัญญาของเท่งเถิดเทิงกับ Workpoint Entertainment ทำให้ไม่สามารถดึงหรือนักแสดงมาเป็นผู้รับบทหลวงพี่เท่งในภาคนี้ได้ จึงเปลี่ยนการแสดงใหม่เป็นคุณอภิสิทธิ์โอภาสเอี่ยมลิขิต หรือโจอี้บอย นักแสดง หรือนักร้องเพลงแรปชื่อดังมาเป็นหลวงพี่โจอี้อดีตนักร้องเพลงแรปแต่หันมาเข้าสู่ทางธรรมในเรื่องนี้โจอี้บอยได้ใช้ความสามารถของตนในการแต่งและเทศบทเทศแรปภาพยนตร์ลงทุนถึง สี่สิบสอง ล้านบาททำรายได้รวมได้ประมาณ แปดสิบห้า ล้านบาทนะครับเรื่องราวเริ่มจากหลวงพี่เท่งเท่งเถิดเทิงเดินทางไปทิเบตเพื่อไปแสวงหาปัญญาหลวงพี่โจอี้อดีตนักร้องเพลงแรปก็มาจำพรรษาที่วัดเดียวกันแต่ก็ยังถูกตอแยโดยมารผจญอย่างเหล่าแรปเปอร์ให้ลาสิกขากลับไปร้องเพลงแรปเหมือนเดิมซะพี่โจอี้จึงเดินทางไปเสาะหารสพระธรรมและทางโลกของทางแรปหลวงพี่โจอี้เดินทางไปถึงบ้านโคกสะอาดและได้จำพรรษาที่วัดโคกสะอาดที่ซึ่งมีหลวงตาสุเทพโพงามผู้ถนัดเรื่องแหล่ในการสมภารและมีพรรคลูกวัดอย่างหลวงพี่ศรีชูศรีเชิญยิ้มและหลวงพี่พวงพวงเชิญยิ้มหลวงพี่จิ๋วโยกเยกเชิญยิ้มล่างยักษ์นั่นเองแหละครับนอกจากจะมีวัดพุทธในหมู่บ้านแล้วแห่งนี้ประกอบไปด้วยชุมชนศาสนาคริสต์และชุมชนศาสนามุสลิมก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแต่ปัญหาสำคัญคือธุรกิจโรงโม่หินของมิสซิสชิปปี้หรือเท่าแก่ปี้นั่นเองแหละครับนำแสดงโดยแอนนาเชิญยิ้มที่ทำให้เกิดมลพิษอีกทั้งในการระเบิดหินแต่ละครั้งทำให้ก้อนหินกระเด็นมาทำลายชีวิตและทรัพย์สินของชาวบ้านนี่คือปัญหาใหญ่ที่หลวงพี่โจอี้ต้องเข้าไปช่วยและเลี่ยงไม่ได้นั่นเองล่ะครับต่อมาหลวงพี่เท่งภาคสามเป็นภาพยนตร์ภาคสามของชุดหลวงพี่เท่งออกฉายเมื่อวันที่สิบสองสิงหาคมพ.ศ.
หลวง
สองพันห้าร้อยห้าสิบสามกำกับโดยคุณบำเรอนชเชิญยิ้มเช่นเคยล่ะครับ
โดยผู้แสดงหลวงพี่ภาคนี้นั่นก็คือน้อยวงภูนั่นเองล่ะครับ
ครับนักเรียนนอกและนักร้องชื่อดังที่หันเข้าสู่ร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนาเพื่อกล่อมเกลาจิตใจที่ว้าวุ่นและหลีกหนีจากปัญหาโดยมีนิสัยเป็นคนขวางโลกนิดๆนะครับแต่มีความเข้าใจในหลักสัจธรรมหลายอย่างสามทำรายได้รวมสามสิบแปดล้านบาทนะครับ
หลวงพี่เท่งภาคสาม
เรื่องราวของน้อยวงภูนักร้องหนุ่มมาดเซอร์ที่พยายามหลีกหนีจากทางโลกที่วุ่นวายและความจริงที่ตนเองได้รับหนทางที่เขาเลือกเพื่อหวังจะพบความสงบนั้นคือการเปลี่ยนแปลงและก็จากนักร้องหนุ่มเป็นพระพระน้อยผู้ซึ่งยังมีความเป็นตัวของตัวเองเป็นพระขวางโลกรักความยุติธรรมพูดจากำปั้นทุบดินเป็นคนตรงไปตรงมาเหมือนไม้บรรทัดที่มาบวชพระเพราะเบื่อสังคมเบื่อคนไทยที่ไม่รักกันเบื่อความแตกแยกแต่เส้นทางในชีวิตเส้นนี้ของเขาไม่ได้เป็นดังหวังหรอกครับเพราะในวัดนั้นที่เขาบวชยังมีพระประเสริฐพระโยกเยก
โดย
มัคคทายกประจำวัดอย่างตาส่งหรือโน้ตเชิญยิ้มและเด็กวัดตัวแสบอีกสองคนที่คอยสร้างความวุ่นวายให้วัดอยู่สม่ำเสมอไม่เพียงเท่านั้นเขายังต้องพบกับเหตุการณ์อลหม่านป่วนจิตจนต้องเข้าไปเป็นส่วนร่วมในนั้นล่ะครับ ความสำเร็จและคำวิจารณ์ของหลวงพี่เท่งภาคสามในสี่วันแรกที่ฉายหลวงพี่เท่งภาคสามทำรายได้เป็นอันดับหนึ่งนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านบาทเช่นเดียวกับสองภาคแรกแต่รายได้เปิดตัวน้อยมากครับเนื่องจากมีปัจจัยทางเศรษฐกิจและมีภาพยนตร์ไทยเข้าฉายพร้อมกันนะครับหลายๆเรื่องนะครับอย่างเช่นสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักของสหมงคลฟิล์มและ Workpoint ซึ่งได้รับคำวิจารณ์ในแง่การถ่ายทอดเรื่องราวได้ดีในสัปดาห์ถัดมารายได้กลับน้อยลงกว่ากวนมึนโฮและสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักไปเลยทีเดียวละครับถึงกระนั้นนะครับก็ยังมีแฟนหนังที่ต้องการให้เท่งเถิดเทิงกลับมา comeback และกลับมาแสดงเป็นหลวงพี่เท่งในภาคต่อไปนะครับสิ้นสุดการรอคอยสักทีครับหลวงพี่เท่ง comeback เร็วๆนี้นะครับ กลับมาของเท่งเถิดเทิงแสดงเป็นหลวงพี่เท่งนะครับหวนกลับมาอีกครั้งในรอบ สิบเก้า ปีสำหรับภาพยนตร์เรื่องหลวงพี่เท่ง comeback ที่สองตลกรุ่นเก่าอย่างโน้ตเชิญยิ้มบำเลอผ่องอินทรกุลและเท่งเถิดเทิงพงศักดิ์พงสุวรรณนั่งแท่นกำกับคู่กันเลยทีเดียวล่ะครับอำนวยการสร้างโดยพระนครฟิล์มเช่นเคยซึ่งมีการบวงสรวงไปแล้วเรียบร้อยณบริษัทพระนครฟิล์มจำกัดประชาชื่น สี่สิบแปด โดยโน้ตเชิญยิ้มเผยว่าการกลับมาของเรื่องนี้ขอคำปรึกษาจากอาจารย์จตุรงค์องค์อาสานักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนานะครับหลวงพี่เท่ง
ได้
comeback เคยเป็นหนังไทยที่ขึ้นหิ้งโกยรายได้นับร้อยล้านมาแล้วทำให้มีการต่อยอดกลับมาไปทำภาคต่อไปอีกครั้งของหลวงพี่เท่งเป็นทั้งความท้าทายและความกดดันของสองผู้กำกับว่าจะทำยังไงให้หนังที่เข้ามากับยุคนี้และถูกใจคนดูในรุ่นนี้ล่ะครับทำกลางกระแสหนังไทยที่เริ่มกลับมาบูมอีกครั้งในช่วงปีที่ผ่านมานะครับเราและรายละเอียดของหนังหลวงพี่เท่ง comeback ตอนนี้ยังไม่มีออกมานะครับแต่ทางแฟนๆนะครับที่อยากให้หลวงพี่เท่งกลับมาซะเหลือเกินก็มีมากทีเดียวล่ะครับต้องเอาใจช่วยครับว่าหลวงพี่เท่ง comeback จะทำรายได้และโกยเงินหนึ่งร้อยล้านบาทเหมือนภาคที่ทำมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าต้องมาเอาใจช่วยและลุ้นกันทีเดียวล่ะครับ
ถึง
Movie Mania ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสนับสนุนหนังไทยไปพร้อมๆกันนะครับพี่เท่ง comeback จะสนุกและฮาแค่ไหนเรามาลุ้นๆกันนะครับพบกันเร็วๆนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับสำหรับ Movie Mania ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง Movie Mania ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆของหนังไทยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ